สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนะนี่จะสู่เกม Roblox นะครับนะอยู่ใน map Breaking Point นะครับเป็น map ที่ เออจะมีโหมดนะครับมาเล่นนะครับหลายโหมดเลยทีเดียวนะครับเปิดเสียงปะ เปิดนะโอเคมีหลายโหมดนะครับ โหมดนี้นะครับเป็นโหมดที่ เออ เราเนี่ยนะครับจะต้องเลือกว่าเราจะฆ่าใครนะครับ อ่าฮะ สมมุติว่าเราได้ครับ เราก็จะเลือกว่าจะฆ่าคนนี้เราก็จะเดินวนไปฆ่าคนนี้ นะครับ เอามีอีกโหมดหนึ่งมันมีโหมดหนึ่งฮะก็คือโหวตนั่นเองนะครับไอ้โหมดนี้นะครับโอ้โหปิดปิดไฟดับแล้วเว้ยอือ นี่ฮะว่าตอนจบมันจะแอคชัยชนะนะครับ นี่ฮะ ชอบแอคชัยชนะนะครับซึ่งผมเล่นไปแล้วคร่าวๆก็ประมาณเอ่อเก้าครั้งนะครับที่ชนะนะ ที่เหลือแพ้อันแพ้อย่างราบคาบนะครับ แบบนี้นะครับ สร้างมาจากปีสองพันสิบเจ็ดนะซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะผมก็ผมก็ไม่เคยรู้ว่ามีเกมนี้บนโลกนี้นะครับเพิ่งเมื่อเห็นว่าเออมีคนชวนเล่นนะครับ ก็เล่นหน่อยก็ได้อันนี้โหมดน่าจะเป็นโหมดที่โหวตหรือเปล่า ใช่นะครับเอาโหวตเนี่ยถ้าใครได้โหวต นะครับเราก็ต้องมีค่า สมมติว่าโหวตสองเท่ากันนะสมมติว่าคนนี้โหวตได้โหวตสองคน สองคนนั้นก็ต้องขึ้นไปไฟนะ เฮ้ยโคตรโหด เออผมโหวตคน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 สามแล้วกันนะ ฉันเกลียดมอดคือเกลียดโหมดนี้ โอ้โหเฮียฉันพวกเกลียดว่ะ มาแล้วคุณคุณพี่คนนี้นะฮะเจอกับคุณผู้หญิงนะครับเรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับ โอ้โหอ่าเราเลือกคุณผู้คุณหนุ่มนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นหนึ่งเหมือนกันเขาจะสุ่มว่าคนไหนน่าจะได้อะไรเงี้ยนะครับดูที่คะแนนโหวตนะครับ สมมติว่าสองคนโหวตหนึ่งหนึ่งนะครับคนเนี่ยโหวตที่โหวตหนึ่งหนึ่งก็ต้องไปสู้นะครับ โหวตไอ้เหี้ยนี่แล้วกันเอาวะคุณหนุ่มนี่สู้กับผู้หญิงนะครับ อุ้ยอือหือ สุดยอดนะครับ จะโหวตคนนี้ละกันนะครับคนนี้นะครับ ผู้หญิงเลยเอ้ยมีคนจะโหวตกู คิดยังไงวะโหวตกูเนี่ย เย็ดเคคนนี้โหด โหวตไอ ไอไอนี่ละกันนะครับไม่รู้ว่าไอนี่มันใครนะครับไม่รู้ไอเฮียนี่คือใครนะ โอเคจะสู้กับ อ่าเห็นไหมถ้ามีคะแนนโหวตนะครับก็ต้องสู้กันเองนะครับ สมมุติว่านี่สามแล้วผมโหวตหนึ่งอ่ะนะครับก็ต้องสู้กัน นี่นี่นี่เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมผมต้องสู้กับไอไอไอเฮียนั่นเห็นไหม เห็นไหมผมผมก็ต้องสู้กับไอ้แค่นั้นนะฮะผมก็เขาพูดผมฆ่าได้ใช่ไหมอ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมต้องฆ่าไอ้ไอ้คนไอ้ผู้หญิงคนนี้นะครับ เอะ โดนปามีดนะครับเกมนี้ปามีดได้นะครับกดกดคลิกซ้ายคลิกค้างนั่นแหละนะครับ แต่ผม โง่เองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะศึกสงครามครั้งนี้นะครับระหว่างคุณผู้หญิงนี่โอ้โห เรียบร้อยนะครับเหลือคุณผู้หญิงคนนี้นะครับกับไอ้หนุ่มนี่นะครับดูซิว่าเอ้ย นี่ไงวะปามีดด้วยรีแอคชนะนะครับแหม เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับการแอคชนะนี่คือ สุดตรีมแล้วนะครับ เลเวลสามแล้วนะผมผมผมเพิ่งเล่นมาไม่นานนี่นะครับ อ่ามันก็จะมี shop นะฮะเอาไว้ซื้ออุปกรณ์นะซึ่งเอาส่วนใหญ่ไปซื้อ skin เอาไปใช้หาเหวอะไรไม่ได้เราจะซื้อนะครับ ใช้ได้อะไรได้อย่างเงี้ยฮะมันมีนี่ฮะเก้าอี้ครับผมเก้าอี้นี่มันเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ไว้ตกแต่งอะคุณ นั่นแหละครับเอาไว้เอาไว้ตกแต่งนะครับ โหมดนี้คือโหมดอะไรเอ่ย น่าจะเป็นโหมดปืนนะ โอเค ผมจะถ้าผมยิงอีกก็ให้โหวตว่าใครเป็นคนฆ่านะครับ ไอ้เฮียนี่แบบวะโหวตมั่วไปก่อนนะแล้วก็ชนะเองนะ เออ อุ้ย ตรงนี้แสดงว่าแถวนี้สองคนนี้แน่ๆนะครับ กูโหวตไอ้เฮียนี่แล้วกันนะฮะ อี ไอ้เฮียนี่แล้วกัน ไอ้คุณ คนนี้นะครับ เอาไปต้องโหวตกูวะ เออกูผิดอะไร กูเนี่ยแหละโอ้โหกูตายห่า นะครับ มาดูไอ้พวกนี้โหวตกันนะฮะ ไอ้นี่โหวตไอ้หนุ่มนี่นะครับว่าไอ้หนุ่มนี่แน่นอนนะ ผมว่าไอ้เนี่ย Dash Boy น่าจะไอ้เฮียนี่นะครับกูจะจะโหวตไอ้ไอ้เฮียนี่นั่นไง จริงด้วยนะครับไอ้เฮียนี่นะครับ ฆ่ากูนะครับ นะฮะอยู่ใกล้กูด้วยไงนะครับ รอบต่อไปนะครับ จะเป็นโหมดอะไรไม่รู้นะครับผมอยากได้โหมดที่ไปยิงไปยิงมาอันนั้นอ่ะผมชอบมากเลยฮะ ผมจะได้แบบ แก้ แค้นแค้นกับไอ้พวกเคียนที่ฆ่ากูนะครับบอกเลยว่า มันอยู่ใกล้กูเนี่ยอันนี้โหมดอะไร Random Player อ๋อนี่สุ่มไงโหมดยิงกันแน่ๆเลยครับ มีเวลายี่สิบวินะ คือเราจะเลือกว่าจะยิงใครนั่นเองนะ อ่าปืน ปืนปืนไม่ลั่นไกลนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ยิงที่สาธารณะเลยอะไอ้เหี้ยมันจะเล็งกูป่ะยิงที่สาธารณะก็คือยิงแบบเปิดเผยเลยนะครับ ว่าไอ้เหี้ยนี่ยิงนะ อือ นี่พูดมากเห็นไหม ถ้ากูได้คายเหี้ยนี่แน่นอนนะไอ้เหลืองนี่นะครับ นะฮะผมบอกเลยว่าตายห่าแน่ๆนะครับ เวลายี่สิบวิยิงกูป่ะวะอ้าวไอ้นี่ฮะไอ้นี่ยิงนะฮะ อุ้ยไม่ใช่โอ้ปืนปืนไม่ลั่นไกลนะครับ ไอ้เบคอนนี่ไงเขายิงให้ผมแหละงั้นผมจะยิงไอ้เหี้ยนี่แล้วกัน อะ ยิงกูปะวะ โอ้ อ้าวยิงที่ลับนะ ยิงผมยิงไอ้เหี้ยนี่นะครับ นั่นแหละ ตายห่าไปซะมึงอะนะยิงกูแน่เลยเออ ยิงกูแน่เลยมันเลงที่กูอะกูแน่เลยเนี่ยดูดิดูดิ เอายิงแค่นี้เหรออ่า ลาก่อยนะฮะ ไอ้นี่ได้ปืนมายิงใครยิงกูแน่นอนชัดเจนยิงแค่นี้เหรอ เอายิงไอ้นี่ อ่ายิงกูแน่นอนรอบเนี้ยกูบอกเลยว่ากูก็ นั่นไงกูว่าแหละยิงกูแน่นอน นะครับ อ่ะทำไมเกมนี้คนคนเกาคนเกาหลีเยอะมากนะครับคนเกาหลีชอบเล่นเหรอ ไม่รู้นะครับคนเกาหลีเล่นเยอะมากนะครับ เอาละไอ้หนุ่มนี่ปะทะกันนะครับ สองหนุ่มปะทะกันใครจะชนะ ยังไงฮะคุณเลโก้ยังไงเออคือชนะปุ๊บ action นะครับเนี่ยว่าฆ่ากันเสร็จแต่จะชอบ act นะครับไม่รู้ว่า โอ้โหเพลงไอชิบหาย ผมไม่รู้เพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะก็เลยห่างๆไปก่อนไอ้เหี้ย รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่ผมจัดคลิปครับในเกมนี้นะครับก็คือโหมดต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ ดักดักดักตบ ไปเสียงแม่งไปเลยเหี้ยรำคาญไอ้สัตว์นะฮะเดี๋ยวใส่ซาวประกอบเอาแล้วกัน นะฮะ ไอ้นี่เดินมามันฆ่ากูตาแรกเหรอ เออไตห่าไปซะ แม่งจะเอากูคนแรกไอชิบหาย ยังไงฮะคนนี้เดินมา อะ วัดเดอะแมวมันฆ่ากูแล้ว เออ ตายห่าไปซะ คุณผู้หญิงจะเลือกใครเนี่ย เขาพูดเกาพูดเกาหลีใส่นะ แสดงว่าต้องฆ่า อ่า ฆ่าคุณผู้หญิงนี่ นี่ไง ไอ้นี่ถือ boombox ไอ้ที่นี่นี่เอง นะ เปิดเสียงดังนะ ตายห่าไปซะ โอ้ headshot ด้วยเฮีย คนต่อไปใครครับ อ้าว ไอ้เฮียนี่มึงจะฆ่ากูอีกแล้ว ไปเลยกับกูหนักหนาวะ อะ ว้าว กูตายเฉยเลยฮะ ทั้งที่กูฟันมันไปแล้วนะ เกมนี้มันเริ่มจะกระตุกแล้วนะครับ ว่าพอก่อนดีกว่านะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ